วันนี้จะพาเด็กๆมา ลงเรือสำราญครั้งแรกนะครับเป็นเรือที่ว่าเฮาสิมาแสดงคอนเสิร์ตนะครับในมื้อแรกนี้นะครับเป็นไม่เป็นมื้อแรกนี้วันที่5นะครับวันที่5นี้ที่จะถึงนี้นะครับ5 พฤษภาคมนะครับ วันนี้ก็เลยพาเด็กๆมา ดูสถานที่มาเบิ่งเรือเด็กหน่อยดีใจหลายพี่น้องมาได้ขึ้นเรือนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศ นี่นะครับเรือหรูมากเลยนะครับเรือหรูมากเลยเด็กๆดีใจมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศภายใน อันนี้ก็ จะเป็น ห้อง โดยสารชั้นที่1นะครับเป็น อันนี้จะเป็นห้องแอร์นะครับอันนี้จะเป็นห้องแอร์ดูครับหรูมากเลย หรูมากเลยนะครับตอนนี้ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่บนเรือแล้วเป็นยังไงบ้างเด็กๆดีใจไหม <laughs> ฮะ บรรยากาศดีเดี๋ยวย้อนแสงเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายฝั่งนี้หน่อยโอเคครับผม ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะครับ
เรามากินลมชมวิว
เรามากินลมชมวิว ที่สวยแม่น้ำเจ้าพระยานะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นบนนะครับ เดี๋ยว
ถ่ายที่
ได้ครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปด้านบนก่อนเดี๋ยวค่อยจะพาลงมาหาเด็กๆไปเอาไปคอปเตอร์นำทาง
มาไปด้วยกันเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยนะครับพ่อแม่
คอปเตอร์ดีใจมากเลยคอปเตอร์ได้ขึ้นเรือ ไป 2,000 คนละ มาแล้วมาแล้ว
โซน VIP
โซน VIP เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บนึงนะครับ โอเคครับมา เรือชื่อเรืออะไรนะครับ
ชื่อเรือว่า Meridian Cruise ค่ะ
Meridian Cruise นะครับอู้อยู่ด้านบนโอ้โหอันนี้ก็จะเป็น
ลมจะเย็นมากเลย
ลมเย็นอันนี้เขาเรียกว่าโซนอะไรนะครับโซน
ตรงนี้ทั้งหมดนะคะหน้าเวทีเนี่ยเรียกว่า VIP Zone
VIP
จะติดกับเวที
นะครับ VIP โซนนะครับ VIP โซน
ที่น้องๆจะมาเล่นคอนเสิร์ตกันที่ไหนนะคะ
ครับ
ดนตรีน่าตั้งตรงไหนเหรอครับผม
นี่
เนี่ยแหละครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซน VIP เอา VIP อยู่ตรงไหนบ้างนะครับในโซน
เก้าอี้น้ำเงินเนี่ยค่ะ
อ๋อเก้าอี้น้ำเงินนี่จะเป็นโซน VIP
จนถึง ตรงบันไดเลย
อ๋อจนถึงบันไดนะครับอันนี้นี่นะครับใครที่จอง VIP ก็จะประมาณนี้นะครับได้ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนด้วยก็จะเห็นแสงสีของกรุงเทพมหานครแล้วก็จะชมวัดอรุณด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่มีหลายวัดเลยค่ะที่เราจะผ่าน
มีหลายวัด อ๋อ
ไปจนถึงสะพานพระราม8
ว้าวไปจนถึงสะพานพระราม8เลย
และที่สำคัญเนี่ยจะได้ทานบุฟเฟ่ต์นานาชาติแบบไม่อั้น
โอ้
ใช่
คอปเตอร์กินเป็นปลาบุฟเฟ่ต์นานาชาติอ่ะ จะได้กินแล้วแหละได้กินแน่นอน
ได้กินแน่นอน อ๋อเราจะอีกที่หนึ่ง
วัดยังไม่ถึงครับลูกอันนี้นะครับก็จะเป็น อยู่ชั้นไหนนะครับ
อันนี้ชั้นบนค่ะ
ชั้นบนนะครับ
โซน VIP
เวทีคอนเสิร์ตก็อยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศแบบ ใกล้ชิดศิลปินเลยนะครับ VIP ก็จะประมาณนี้
แล้ว
เบื้องพี่น้อง
เรามีโซนหัวเรือด้วย
มีโซนหัวเรือด้วยโอเคครับไปเคาน์เตอร์ลูก เรามีโซนหัวเรือด้วย คอปเตอร์ดีใจเพราะว่า
ต้องเป็นความปลอดภัย
ได้ขึ้นเรือ ความปลอดภัยใช่ครับระบบความปลอดภัยเรามีนะครับก็คือเป็นเสื้อชูชีพนะครับนี่
ต้อง
อันนี้จะเป็นโซนหัวเรือโอ้ดีเลย อันนี้แบบ
วิวนี่ก็แบบโหวิวสวยเหมือนกัน
เอาดอเลย
ใช่แต่ตอนที่เราแล่นเนี่ยเราจะแล่นตอน 1 ทุ่ม 45 ไม่ร้อน
ใช่ เราเริ่มวิ่งก็คือ 1 ทุ่ม 45 ถึง
3 ทุ่ม 45
3 ทุ่มโอ้เป็นเวลา2 ชั่วโมงเลย
เต็มเลย
ป๊าดคุ้มค่ามากเลยคอนเสิร์ต2 ชั่วโมงปกติโตเกียวไปก็แค่ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแต่ว่าอยู่บนเรือนี้เรามา2 ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้คือโซนหัวเรือโซนหัวเรือก็คือสำหรับคนที่มากินบรรยากาศมาเสพบรรยากาศนี่คือโซนหัวเรือเลยแนะนำเพราะว่า ด้านบนเนี่ย บ่มีหลังคาบ่มีหยัง แล้วยังมาแรงบ่มีแดดไม่ต้องกลัวร้อนนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเพราะว่าตอนเย็นเรามาเนี่ย ตอนเย็นเข้ามาเดี๋ยวบ่มีแดดแน่นอนมีแต่สีมีแสงสีไอคอนสยามแสงสีกรุงเทพมหานคร แล้วก็ชมวัดต่างๆในกรุงเทพมหานครเช่นวัดอรุณอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เลยนี่เลยสวัสดีผู้ชม 4,200 ท่านนะครับ คอปเตอร์สนใจพี่น้องคอปเตอร์สนใจครับ
ถือเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของชาวมิวสิกเลย
ใช่ชาวโตเกียวมิวสิกเลยใช่เลยครับใช่เลย
กับล่องเรือแล้วเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยจ้ะ
ใช่ครับ
ได้ชม
ไปเดี๋ยวเราเข้าร่มก่อน
พระนคร
ใช่ครับเห็นหลายตึกตึกมหานครตึกอะไรก็เห็นแน่นอนอยู่ด้านบนนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใกล้ชิดศิลปินต้องการ เบิงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบไกลๆต้องเฝ้าจอง VIP เลยพี่น้องเด้อขออนุญาตแนะนำรายละเอียดได้ไหมครับเนี่ย
ได้เลยครับก็ถ้า VIP แรกสุดเลยเนี่ยจะราคา 2,800 บาทซึ่งก็คือรวมการล่องเรือรวมคอนเสิร์ตรวมเราได้ไปเที่ยวด้วยและบุฟเฟ่นานาชาติก็คือจัดเต็มในทุกอย่างเลย 2,800 นะคะก็จะคือเป็นโซนนี้แล้วก็ถัดไปจากโซน VIP เนี่ยเราก็จะเรียกว่าโซน Open Air
อ๋อเป็นแอร์
ก็คือถอยหลังไปจาก VIP ก็คือราคา 2,000 2,000 น่าจะ 2,500 เลย
เคยไปนั่งดิน
อ๋อ 2,300
2,300 ก็จะเป็น 2,800 2,300 2,000 ก็คือโซนหน้าเรือเนี่ย
อ๋อ
4,500แล้วครับ
และส่วนโซนล่างสุดที่เราเดี๋ยวเราจะลงไปอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับได้
1,100 บาทเป็นห้องแอร์
อ๋อเดี๋ยวหน้าเรือเท่าไหร่นะครับ
2,000
อ๋อ 2,000
2,000
บาทวิวแบบคุ้มค่ามาก
วิวหลักล้าน
พี่น้องหัวเรือเนี่ย 2,000 บาทว่าสันว่า อาหารบุฟเฟ่ไม่จำกัด นะครับบุฟเฟ่เครื่องดื่มไม่จำกัดยกเว้นแอลกอฮอล์ครับ
ใช่ครับ
อาหารอิตาเลียน อาหารหรูมีหมด
มีไทยจีนอิตาเลียนญี่ปุ่นมีหมดเลยซูชิกุ้งเผาเนี่ยคร่าวๆนะคะ
โอ้ปาด โอ้ 2,000 บาทพี่น้อง ได้บรรยากาศแบบ
เคยมาดินเนอร์ที่นี่
เต็มๆเลยได้บรรยากาศแบบเต็มๆเลยอยู่หนาเรือเนี่ย 2,000 บาทเท่านั้นอาหารบุฟเฟ่ต์บ่จำกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มก็ไม่จำกัดเหมือนกันได้ชมวิวได้เห็นวิวเมืองพร้อมวิวเมืองกรุงเทพมหานครเห็นวัดอรุณเห็นวัดต่างๆนะครับ 2,000 บาทเท่านั้นรีบจองเลยนะครับเดี๋ยวสิ
ใช่ ถ้าสนใจก็อย่าลืม add ไลน์
ใช่ครับเดี๋ยว add ไลน์
ที่เราแนบลิงก์ไว้นะคะ
ท่านละนะครับท่านละ 2,000 บาทหัวเรือก็คือท่านละ2ต่อหัวนะพี่น้องว่าเป็นต่อตัวเด้อ
ใช่
หัวละ 2,000 บาทหัวเรือก็คือหัวละ 2,000 บาท
หรือชวนพ่อแม่พี่น้องมาเป็นครอบครัวก็ได้เราจะได้นั่งด้วยกัน
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็คือส่วน VIP
ใช่ค่ะ
ส่วน VIP ก็คือหัวละ 2,800 บาท 2,800 บาทก็คืออยู่ใกล้ชิดเลยนี่ศิลปินก็อยู่ตรงนี้
ใกล้ชิดเลย
ศิลปินก็จะอยู่ตรงนี้นี่ FC ก็สิกินข้าวแบบเห็นหน้าคุ้มค่าได้พี่น้องจ้างไปกินข้าวอยู่บ้านเนี่ยบ่แม่นว่าถือได้ศิลปินแต่ว่าจ่าย 2,000 บาท
ก็โซนหัวเรือ
หัวเรือแต่ว่าตรงนี้ 2,800
ใช่ค่ะ
2,800 เนี่ยได้เห็นหน้าศิลปินแบบชัดๆเลย FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะได้เห็นแบบชัดๆเลย จ้างพยาบาลไปกินข้าวอยู่บ้านน้ำว่าแม่นถึกๆแต่ว่า 2,800 นี่ได้เห็นพยาบาลแบบคุ้มค่าแห้งนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูโต๊ะเป็นโซนบุฟเฟ่ต์นะคะ
ใช่ครับ โซน VIP ก็คือหน้าเวทีจะ 2,800 ส่วนหัวเรือก็คือหัวละ
นี่
2,000 นะครับ
มาต่อไปเป็น 2,300 แล้ว
ตัวนี้จะ 2,300
ถอยออกมาข้างหลัง
ครับ
นี่คร่าวๆนะคะ
อ๋
วันจริงเนี่ยอาหารก็จะเต็มตรงนี้หมดเลย
อ วันจริงอาหารจะเต็มเลยแต่ว่าตอนนี้มีอาหารว่างนะครับ
ลายบุฟเฟ่
แต่ว่าตอนนี้ดูอาหารว่างไปก่อน
อาหารว่าง นี่อาจจะติดกับบาร์เลย
อ๋อบาร์ป้าดบาร์
เครื่องดื่มเต็มที่ไม่อั้นเลย
ครับมีบาร์มีอะไรด้วย
ใช่
บาร์คือรู้แท้ โซนนี้ก็คือ 2,000 เท่าไหร่นะครับ
2,300
2,300 บาทก็ไม่ไกลจากเวทีคอนเสิร์ตนะครับนี่
ใช่มองเห็นเลย
สำหรับใครที่สายตาดีไม่อยากเข้าไปใกล้บันไดตรงนี้ก็ได้ 2,300 บาทเวทีกับสิอยู่ตรงนั้นนะครับ คุ้มมากคุ้มมากเพราะว่าพี่น้องจะกินอย่างไรซื้อเลยว่าถึงเมื่อไรก็นั่นอันนี้เข้ามาหนึ่งเราได้กินอาหารหรูด้วยสองเราได้ใกล้ชิดศิลปินสามเขาได้วิวได้ธรรมชาติได้บรรยากาศพร้อม
เปลี่ยนประสบการณ์เนอะได้เพิ่มแบบ
แมนครับ แมนครับซื้อเลขว่าถึงหนึ่งวันหนึ่งว่าเป็นเหมือนหน่อยๆเด้ มาลองเลื่อนเนี่ยได้กินอาหารหรูพร้อมนะครับได้เบื้องบรรยากาศพร้อม
แนะนำตัวอีกรอบนึงนะคะ
ครับ
สต็อปวรินทร์นะคะหรือสต็อปเดอะสตาร์แฟกนะคะทำหน้าที่รับบทเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะซึ่งเราเล็งเห็นแล้วว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ย เราจะได้ประสบการณ์ที่มากมายแค่ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตเพราะว่าการล่องเรือเนี่ยหลายคนก็ยังไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้เราเลยคิดว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และการล่องเรือเป็นอะไรที่น่าสนุกมากแล้วก็แฟนคลับที่มาก็จะได้แบบว่าอิ่มเอ กับบรรยากาศแบบกลางคืนที่มองเห็นแสงไฟยามค่ำคืนพร้อมดินเนอร์บุฟเฟ่ต์นี่อร่อยมาก
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูอีกโซนหนึ่งนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวเรา
โซนห้องแอร์
Open Air เดี๋ยวเราจะมี QR code มาให้ FC สแกนสำหรับใครที่ต้องการจองบัตรจองตั๋ว นะครับเดี๋ยวเตรียมตัวไว้เลยสำหรับท่านใดที่สนใจเดี๋ยวเราจะมี QR code มาให้ FC สแกน FC คอปเตอร์นี่ต้องเอา VIP ได้ประสันพันวา นั่นว่าคอปเตอร์ FC คอปเตอร์เนี่ยอันนี้จะเป็นโซน Open Air นะครับอันนี้โซน Open Air ก็คือจะหัวละเท่าไหร่นะครับ
อันนี้จะ1,600ครับ
1,600 บาท
ใช่ก็จะเป็นแอร์แล้วก็จะมีจอ LED ข้างหน้าก็จะเห็นถ่ายทอดอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ ชั้นนี้ก็คือจะเป็นดูบรรยากาศสดๆนะครับผ่านจอนะครับสำหรับใครที่ต้องการเห็นศิลปินตัวเป็นๆเนี่ยต้องขึ้นไปชั้นบนแต่ว่าตรงนี้ก็คือ
ข้างบน แต่ก็สามารถเดินไปดูได้
ซื้อตรงนี้กินเขาอิ่มแล้วอยากย่างขึ้นไปเบิ้งก็ขึ้นไปเบิ้งได้คือเก่านะครับแต่ว่าตรงนี้จะดู ผ่านจอนะครับอันนี้ก็จะเป็น Open Air นะครับอันนี้เป็น Open Air
ให้เด็กๆ
เดี๋ยวให้เด็กๆแนะนำตัว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้องวายุ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เรือสำราญนะครับ
ครับ
อะไรนะ
เอออันนี้ที่พี่นะคะ
ขายตั๋วหน่อยครับเป็นยังไงเนี่ย แนะนำแน่
พี่น้อง
นี่เนาะนี่ลูก
ไม่หลงให้บอกละ
โอ้ยยังมองเลย ยังมองเลย
เดี๋ยวอันเปิดอันพี่โบ๊ทอยู่ใส่เอาเขี้ยวโคตรมาให้ข้าเจ้าสแกนให้ข้าเจ้าสนใจ
เออ มีไม่มี
ไม่มันเล็กไปอันเอาเปิดโทรศัพท์ก็ได้
เดี๋ยวจะปักโบทใส่
ปักหมุดเอาดีกว่า
เตอร์
กดลิงก์เลย
เรียกพ่อโบ๊ทให้คุณหน่อยลูก
เดี๋ยวกำลังทำให้นะครับผม ตอนนี้ เรา ก็อยู่ในเรือสำราญแล้วนะครับผมวันที่5นะครับ 5 เดือน 5นะครับผม เร็วๆนี้นะครับผมวันที่5นี้นะครับ
ไม่กี่วันแล้วนะคะ
ถึงเมื่อกี้มือแล้วนะครับผม บัตรบ่แพงนะครับผมคุ้มกับราคาคุ้มกับการนั่งดื่มนั่งกิน
แมน
มีบุฟเฟ่ต์ผมมีบุฟเฟ่ต์
กินลมชมวิวกินอิ่มแน่นอนนะคะ
แมนได้ใกล้ชิดศิลปินด้วย
ในใกล้ชิดถึงรูขุมขนเลยนะคะ
แมนเห็น เป็นยังไงบ้างน้องบอล รู้สึกดีใจไหมตื่นเต้นไหมได้ขึ้นเรือ
ใกล้แล้ว
ใกล้จะลงน้ำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโซน open air นะครับนี่โซน open air ก็คือสิมีแอร์ในซันนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ก็อาจจะวิวยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าตอนกลางคืนสวยแน่นอนนะครับไฟแสงสีเมืองกรุงเทพมหานครแล้วก็เสียงวัดต่างๆพร้อมอย่างเช่นวัดอรุณนะครับ
เราก็จะล่องเรือไปจนหอดบนฟังเซ่
แม่เอาเซ่ยัง
เสียผักเล่า
ไปผ่านสะพานพระราม 8ด้วยเราจะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่เวลาเริ่มล่องเรือตั้งแต่เวลา 1:45 น.จนถึง 3:45 น.เป็นเวลา2ชั่วโมงเลยนะครับเป็นเวลา2ชั่วโมงเลยเป็นยังไงบ้างน้องสแตมรู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะดีใจมากก็พี่น้องผู้ใดสนใจนะคะอย่าลืม สั่งปักหมดหรือยัง
ยังครับอย่างเดียวเดี๋ยวแอดมา
อ๋อ ผู้ใดสนใจนะคะกะ ติดตามรายละเอียดแล้วก็จองได้เลยนะคะพี่น้องบอกเลยว่าบรรยากาศตอนกลางคืนงามแท้แน่นอนนะคะก็จะได้เห็นบรรยากาศแล้วก็จะได้อยู่ใกล้ชิดกับพวกเรานะคะโตเกียวมิวสิกด้วยมีโซน VIP มีโซนแบบว่ามีโซน VIP มีโซนบาร์ด้วยนะคะพี่น้อง ก็จะได้อยู่ใกล้ชิดหรือผู้ใด อยากอยู่ข้างล่างนะคะโซน Open Air เนาะก็จะมีจอนะคะเปิดให้ตรงนี้
ดูผ่านจอ
นะคะแล้วก็ถ้าอยากขึ้นไปม่วนขึ้นไปจอยกะขึ้นไปหาของเข้าได้นะคะ
เดี๋ยวเอาส่งลิงก์มาในไลฟ์สดหน่อยเดี๋ยวจะปักหมุด ได้ครับเอาลิงก์มา โอเค นะครับ ใช่ครับตอนกลางคืนไฟสวยมากเลยนะครับ
โอเคทุกคนนะคะจะได้เห็นวิวทั่วกรุงเทพมหานครเลยนะคะอย่าลืมสื่อนะพี่น้องเด้อวันที่5นะคะเดือนหน้าจะถึงแล้วนะคะอีกไม่กี่วันนะคะประมาณ 3-4 วันนะคะซื้อไว้เลยก่อนที่จะเต็มนะคะ
ปักลิงก์นะปักเดี๋ยวผมจะอะไรพี่โบ๊ทปักลิงก์ได้ก็ได้ส่งนะ เดี๋ยวจะได้ปักลิงก์นะครับ
วันที่5 เดือน 5
วันที่ 5เดือน5นะคะซื้อมือนี้เลยพี่น้องเพราะว่านั่งได้แค่300คนนะคะต้องรีบซื้อเลยเพราะว่าแป๊บเดียวมันก็จะเต็มแล้วต้องรอซื้อตอนนี้ไพโอนก่อนใดก่อนนะคะเด้อ รายละเอียดในไลน์นะคะเดี๋ยวเรากำลังจะปักหมุดให้นะคะตอนนี้ค่ะ
ใช่ เจอกับพวกเราแน่นอนนะคะวันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะคะ
เจอแน่นอนค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็โตเกียวมิวสิกทุกคนเลยนะคะ
ปักแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับตอนนี้ปักหมุดแล้วนะครับปัก